รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ เดินหน้าเชิดชูอาหารถิ่น เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเป็นปีที่สองนะครับ ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่น สู่มรดกทางวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ของความเป็นไทยครับ หรือว่า Thailand Best Local Food ครับ รสชาติที่หายไป Thai Lost Taste นะครับ เฟ้นหา หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนูเชิดชูอาหารถิ่น ด้วยการให้แต่ละจังหวัดนั้นรวบรวมเมนูอาหารถิ่นที่กำลังจะสูญหาย หรือหาทานยากครับ มาสร้างสรรค์พัฒนายกระดับให้เป็นเมนูยอดนิยม เพิ่มคุณค่าให้กับอาหารไทย อาหารถิ่นนะครับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับท้องถิ่น พร้อมกับเชิญชวนผู้ประกอบการและก็ประชาชนทั่วไป ร่วมส่งข้อมูลเมนูอาหารคาว อาหารหวาน และอาหารว่าง เพื่อให้คัดเลือกเป็นเมนูอาหารถิ่นของจังหวัด หลังจากได้เมนูอาหารแล้วนะครับ แต่ละจังหวัดก็จะเปิดให้ประชาชนในพื้นที่โหวตสุดยอดเมนูอาหารถิ่นของจังหวัด ซึ่งจะประกาศเผยแพร่เมนูอาหารถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด